สารจากย่าค่ะ สวัสดีลูกศิษย์ พลังกายที่เพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย่าก็ส่งเสียง มาคุยกับลูกศิษย์นะคะ เพราะว่ามีเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเอง คือได้คุยกันถึงเรื่อง การระวังตัวนี่ ย่าเตือนซ้ำเตือนซากนะคะว่ายังไม่หมดนะคะ ขอให้ทุกคนให้ปฏิบัติให้ถูกต้อง อย่าได้ประมาทเป็นอันขาด เพราะว่ามันจะดีอยู่แค่ สองสาม เดือนเท่านั้น พอปลายปีมันจะยิ่งหนักกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้น การที่ได้อยู่กับบ้านเนี่ยค่ะ สามเดือนเนี่ย ย่ามีความสุขมากทีเดียว เพราะว่า เออได้พักผ่อนนะคะ เออมีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ นะคะ แต่ว่าไอ้เรื่องของเคราะห์กรรมเนี่ยมันหนีไม่พ้นจริงๆ เออ มัน มันเรื่องที่ เอ่อ อุบัติเหตุมันก็อาจจะมีถึงจะอยู่กับบ้าน ถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องใช้กรรมเก่า มันก็ต้องพลาดพลั้งบ้าง ก็เกิดหกเขมรค่ะ คนแก่ สะดุดพรมนิดเดียว ล้มลงไป สีข้างเขียวปัดขึ้นมา เจ็บอยู่หลายวัน แต่ก็ค่อยยังชั่วดีนะคะ ที่ไม่หัก ก็เลยได้ตั้งใจว่าจะพยายาม รักษาตัวดูแล เวลาจะเดินจะอะไร ก็ต้องมีสติอยู่ นี่ก็เพราะว่าเราพลาดพลั้ง วันนี้ก็มีเรื่องสนุกสนุกนะคะ ว่าระหว่างสามเดือนเนี่ย ย่าก็มีลูกศิษย์ มาช่วยกันทำนู่นทำนี่ จัดบ้านทำสวนครัวเล็กๆ หน้าบริษัทที่เป็นสวนหย่อมตรงนั้นนะคะ ก็ได้ปลูกที่ดีใจที่จะอยากจะอวดค่ะ ได้ปลูกต้นถั่วฝักยาว ซึ่งย่าชอบมากถั่วฝักยาวนี่นะคะถ้าปลอดสารพิษปลูกอย่างโบราณ อร่อยมาก หวานทีเดียว หวานกรอบนะคะ เคยไปสอนเรื่องปุ๋ย อินทรีย์ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่ นครราชสีมา นครศรีธรรมราช ก็อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์สถาพรค่ะ ท่านสนใจเราไปช่วยกันทำ ช่วยกันหมักปุ๋ย ช่วยกัน เอ่อเอ่อทำปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมา ก็ได้ปลูก เอ่อถั่วฝักยาว โอ้ย เดิน เพราะไม่เท่าไหร่มันก็ออกฝักนะคะ พวกนิสิตเดินมาก็เก็บกินกัน หมดหวานกรอบสดๆ มันเป็นเรื่องของปลอดสารพิษจริงๆ เรื่องสารพิษเนี่ยค่ะ ย่าดูแล้ว เวลานี้ลูกเด็กเล็กแดงของเราเปลี่ยนไปเยอะ เพราะรอบตัวมีแต่สารพิษ ไม่ใช่แต่เรื่องของโควิดนะคะ เรื่องอาหารการกิน ที่ว่าสามเดือนที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราอาจจะได้ทำกับข้งกับข้าวแล้วก็เลยคุ้นต่อการที่จะได้ทานข้าวร่วมกันทำกับข้าวด้วยกันเนี่ยมันก็เซฟออกไปไม่ต้องออกไปข้างนอกเอ่อหาทานให้มันลำบากแล้วก็สิ้นเปลืองด้วย ค่ะแล้วพอมาปลูกผักเข้านะคะต้นผักกาดอะไรก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมามองแล้วมันมีความสุขค่ะ ถ้าถั่วฝักยาวเวลานี้ก็คืบกว่าแล้ว ค่ะแต่นี้ ย่าอยากจะชักชวนลูกศิษย์นะคะ เออให้มาทานผักไชยาหรือเขาเรียกกันว่า คะน้าเม็กซิกัน ที่ไปรู้จักเนี่ยค่ะตอนที่ไปสอนที่กำแพงเพชรหลานชายย่าที่อยู่กำแพงเพชรนะคะพาไปทานอาหารบอกร้านนี้ มี ผักไชยา ทอด ใบใบไชยาทอดที่จริงเราก็ไม่เข้าใจก็ สนใจนะคะไปทานมันก็อร่อยดีเขาทำได้หลายอย่างแล้วมีคุณภาพมากทีเดียว ค่ะ ไปถึงที่พิษณุโลกคุณหมอที่เป็นลูกศิษย์ ท่านก็อุตส่าห์พาไปทานราดหน้าผักไชยา ที่ ก้านมันอร่อยมากย่าก็เลยได้ซื้อต้นมานะคะเอามาเพาะมาปลูกเวลานี้ได้ทานได้ทานมีคุณภาพดีมากทีเดียวค่ะก็เลยให้ลูกศิษย์เปิดที่ Google ไอ้ที่อะไรนะเขาเรียกอะไร YouTube ได้ดูเรื่องของผักไชยานะคะเปิดออกมาเขาเรียกกันว่าคะน้าเม็กซิโก ผงชูรสหรือผักขม เขามีโปรตีนวิตามินแคลเซียมโพแทสเซียมด้วยนะคะมีแร่เหล็กมีสารต้านอนุมูลอิสระ ใบของไชยามีสารอาหารสูงกว่าผักอื่นๆสามเท่า กินสุกนะคะต้องทานสุกเวลาจะต้มใบเนี่ยค่ะต้มเหมาะที่สำหรับที่จะต้องทานทานที่ผัดต้มนะคะก็ต้องระวังมั่งย่าก็จะแนะนำนะคะเพราะฉะนั้น สารอาหารอีกของไชยาเนี่ยนะคะมันให้น้ำให้สารไฮโบ โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะคะใยอาหารแล้วยังมีแคลเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเหล็กวิตามินซีวิตามินเอ มีฤทธิ์ต้านจุลชีพหลายชนิด มีชนิดต้าน การอักเสบภายในช่วยปกป้อง ปกป้องหลอดเลือดและหัวใจเนี่ยค่ะทานแล้วก็หลับสนิทย่าก็ปลูกขึ้นมาเวลานี้ได้ทาน ด้วยการตัดมาทั้งต้นนะคะตัดมาเขาขึ้นง่ายปักแป๊บเดียวไม่ถึงเดือนก็ได้ทานแล้ว จะใบเอาใบเนี่ยเอาใบนี่มามาต้มน้ำแกงมาต้มจับฉ่ายใบนะคะต้องต้มเคี่ยว กินสดไม่ได้ส่วนก้าน เราเอามาต้มหั่นเป็นท่อนแล้วต้มต้มซะก่อนต้มทั้งเปลือกพอสุกแล้วเราก็เอามาปอกเปลือกแล้วก็จะไปผัด ไปต้มไปทำอะไรก็ทานได้เฉพาะเอาไปผัดรวมกับ ต้นอะไรนะต้น ยาปลูกไว้เยอะเลยค่ะต้น เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกว่า เออ เอ่อ ต้นบำรุง บำรุงที่เกาหลีเอาโสมเกาหลี นะคะเขาเรียกว่าโสมไทย ค่ะ นะคะโสมไทยนี่เองเนี่ย กระชาย หั่นเป็น รูปรูปเต๋านะคะผัดปนกันเข้าไปใส่ขิงหน่อย ก็ปรุงรสสามรสอร่อยมากค่ะส่วนใบนี่ชุบแป้งทอด ก็ดีนะคะก็ก็ทำมาทานแล้วทานวันไหนคืนนั้นหลับสนิทไม่ฝันร้ายเลยค่ะนั้นอยากจะชักชวนลูกศิษย์นะคะหาพันธุ์ไม่ยากหรอก มีเวลานี้ก็มีขายเยอะแยะแต่คนไม่นิยมทำเพราะว่า เอ่อถ้าทำไม่เป็นเนี่ยใบมันเหนียว แต่ถ้ามาทอดหรือมาต้มจับฉ่ายอร่อยมากมันมีประโยชน์มันมีคุณค่าทางอาหาร ก็อยากจะชักชวนแต่นี้จะนี่ก็จะอวดภาพนะคะที่ ที่ให้เห็นเลยว่า เวลานี้ถั่วฝักยาวหญ้า มีฝักออกมาแล้วค่ะปลูกในกระถางนะคะมันเลื้อยดูแล้วมันก็อย่างว่านะจะดีกว่าไม้ประดับเพราะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของเอ่อความสุขของเราที่เราได้กินผักที่เราปลูกด้วยตนเองค่ะวันหลังย่าจะมีอาหารดีๆ เอ่อมาเล่าสู่กันฟังนะคะยังมีอาหารที่บำรุงกำลังอีกเยอะที่จดจดไว้เก่าๆแก่ๆค้นมาก็จะมาคุยให้ฟังขอบคุณนะคะหวัดดีลูกศิษย์ทุกท่านค่ะหวัดดีค่ะ